อยากรู้อะไร
คือครั้งนี้เป็นวันนี้เป็นวันแรกที่มาเจอหน้าแม่ในรอบเจ็ดแปดปีป่ะครับ
แต่ให้หมอปลาดำก็ประมาณสักปีนึงอะเพราะหมอปลา
ผมไม่ขึ้น ไม่มีผม
ขอโทษนะครับคุณแม่นี่เปลี่ยนไปมากเลยครับ
ค่ะ
เปลี่ยนไปยังไงครับ
ก็พูดไม่รู้เรื่องค่ะ
แล้วอย่างเรื่องอารมณ์อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ อารมณ์
เป็นยังไงครับ
อารมณ์แรง
แต่ก่อนเขาเป็นไงครับ
ดีเรียบร้อยค่ะ ไม่ใช่แบบนี้
แล้วเราพอมา
เขาหลุดไปหมดแล้ว
อย่างในส่วนที่คุณแม่บอกว่าอยากจะมาหาแม่เนี่ยก็ต้องไปดำน้ำมาเนี่ยเรามีความคิดยังไงครับผม
มันไม่ใช่หรอกค่ะ เพราะว่าเราเป็นแม่ลูกเราคุยกันได้ปกติเนาะเราเป็นคนปกติ
ครับ
อันอันนี้พระสมเด็จสอนมาเท่านี้ใช่ไหมคะ
ที่ผมเคยบอกที่สอนไปแล้วครั้งหนึ่งนะ
อืม
เป่าลมออก
ไปไม่ถูกจะไปฟังเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแล้ว
น้ำมันไม่ค่อยมี
แสดงว่าก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าคุณตาคุณปู่คุณย่าก็ดำน้ำด้วยนี่
ตากับยายดำค่ะ แต่พอเรากลับมาตาก็หยุดเพราะเราว่าเราว่าเราดำพอตาดำไปแล้วก็แบบ
สอนให้รักลูกหลานเหรอคะ
เหมือนมันมีกลิ่นเหม็นอ่ะเราบอกตาโอ้ยตาอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย
ดำน้ำ
ดูน้ำเป็นสีเขียวเนี่ยมันอันตรายนะเชื้อลงเชื้อราเข้าสมองแล้วก็ว่าเราก็พูดไปละเออแล้วตาแล้วตาก็หยุด
ไม่พี่พระสมเด็จท่านใจดีท่านสอนให้ใจดีไม่ใจดำหรอกเพราะว่าเป็นพระ
ในส่วนของเราเคย ดำเคยดำบ้างไหมครับ แล้วเรา
แล้วอะ
เรามีความคิดมุมมองยังไงครับในเมื่อเราก็เป็นพุทธศาสนิกชนเหมือนกันแล้วหลักสูตรนี้มันมีการบอกว่า
ไม่ค่ะบอกพระท่านใจดี
ให้มีการ ดำน้ำก่อน
หนูหมายถึงว่าพระใจดี
ก็ไม่ก็คิดว่ามันไม่ถูกต้องอะค่ะ
พระใจดีที่
ควรจะ
ใจดีมากค่ะ
สอนให้
ขอบคุณค่ะ
อยู่กับครอบครัวดูแลครอบครัวหลักเป็นหลักเนาะเพราะเราเป็นคนเราต้องทำมาหากินอะไม่ใช่ว่าให้ทิ้งทุกอย่างแล้วมาอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ถูกค่ะ
คิดว่าอะไรที่ทำให้คุณแม่ของเราเนี่ยเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้ครับผม
นี่ไง ใจดีจริงๆด้วย นะ
คิดคิดว่าเพราะ
ขอบคุณมากนะคะ
เพราะปฏิบัติเยอะแหละค่ะ อาจจะ
พี่ติ๊ก
อาจจะ
พี่ติ๊กต้องลง
อันนี้เขาเยอะค่ะ
ปฏิบัติ